สวัสดีค่ะส้มโอเพชรยนต์นะคะอยู่กับส้มโอกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะมาพร้อมกับตัวรถเก๋งนะคะ อีกหนึ่งแบรนด์นะคะสำหรับตัวรถระดับผู้บริหารเลยนะคะลูกค้าท่านใดสนใจนะคะออกรถมือสองทุกรุ่นเลยสามารถติดต่อส้มโอเบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม เจ็ด สี่ สอง สอง หก หนึ่ง นะคะเบอร์จะอยู่ในคลิปนี้ด้านล่างเลยหรือว่าลูกค้านะคะอยากลองเข้ามาดูตัวรถจริงค่ะเพชรยนต์ตั้งอยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งเขตมีนบุรีกรุงเทพนั่นเองนะคะสามารถแอดไลน์ส้มโอเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยสำหรับวันนี้นะคะส้มโอจะพามาดูตัวรถนะคะยอดนิยมนะคะสำหรับกลุ่มนะคะลูกค้าที่อยากมีรถระดับผู้บริหารนะคะเป็นรถมือสองราคาหันลงจากป้ายแดงเกือบครึ่งต่อครึ่งเลยแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะสำหรับตัว Toyota Camry นะคะคันนี้ลูกค้าได้เป็นรถปี สองพันสิบห้า แต่บอกเลยว่ารถปี สิบห้า สภาพสวยนะคะเดิมๆเลยนะคะเป็นตัวรถหน่วยงานปลดระวางมานะคะเป็นรถมือเดียวป้ายแดงนั่นเองสำหรับนะคะลูกค้าที่สนใจในการจัดไฟแนนซ์นะคะบอกเลยคันนี้ยอดจัดได้เต็มนะคะออกรถศูนย์บาทฟรีดาวน์ได้เลยมาพร้อมกับในส่วนของตัวภายในนะคะที่หรูนะคะระดับผู้บริหารแล้วก็ตัวโฉมหน้าของเขานะคะก็ทันสมัยด้วยคันนี้ลูกค้าได้เป็นตัวท็อปเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota นะคะ Camry ตัว สองจุดศูนย์ จี นะคะเป็นรุ่นท็อปนะคะปี สองพันสิบห้า สำหรับคันนี้นะคะลูกค้าราคาตั้งขายแค่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะใหม่แค่ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน นะคะเป็นตัวเครื่องเบนซินนั่นเองสำหรับลูกค้านะคะที่มองหาตัวรถระดับผู้บริหารไว้ใช้งานคันนี้ผ่อนเริ่มต้นแค่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทสำหรับลูกค้ารายได้ สองหมื่นสี่พัน ซื้อคนเดียวจบค่ะลูกค้าออกรถง่ายออกได้ทุกอาชีพเลยจะบอกว่าตอนนี้นะคะที่เพชรยนต์มีในส่วนของตัวบริการนะคะลูกค้าต่างจังหวัดนะคะไม่สะดวกมาที่เต็นท์นะคะในการจัดไฟแนนซ์เรามีไฟแนนซ์นะคะวิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านให้เลยนะคะหรือว่าลูกค้านะคะที่สนใจตอนนี้นะคะดอกเบี้ยพิเศษนะคะเริ่มต้นแค่ สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้นเองนะคะผ่อนได้ สี่ ปีหรือว่าลูกค้านะคะอยากผ่อนสบายๆนะคะเรทผ่อนนานสูงสุดจะอยู่ที่ เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดกันไปเลยนะคะสำหรับนะคะลูกค้าที่เครดิตดีเข้าเงื่อนไขนะคะบอกได้เลยว่าไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะคันนี้ฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทนั่นเองเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถกันเลยนะคะสำหรับตัวรถนะคะบอกเลยว่าโครงสร้างแท้โครงสร้างเดิมนะคะตัวรถรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอนตัวรถตัวรถนะคะลูกค้าสามารถนำสำเนาเช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้ทั่วประเทศเลยนะคะแล้วก็สำหรับคันนี้นะคะลูกค้าได้เป็นตัวท็อปนะคะ ตัวไฟนะคะได้เป็นตัวไฟโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วนะคะมาพร้อมกับในส่วนของตัวกระจังหน้าโครเมียมนะคะดีไซน์แบบนี้เลยเท่ๆนะคะสวยๆระดับผู้บริหารในส่วนของตัวโครเมียมนะคะสุดยาวถึงกรอบไฟเลยแล้วก็ในส่วนของตัวกันชนด้านล่างนะคะได้เป็นในส่วนของตัวสีดำเงานะคะ มาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกคู่ล่างจะบอกว่าตัว Camry นะคะดีไซน์คือสวยเลยแล้วก็ลูกค้าจะได้ในส่วนของตัวเซ็นเซอร์นะคะกันชนมาถึงสองจุดด้านข้างนะคะ สำหรับตัวโครงสร้างนะคะบอกเลยว่าลูกค้านะคะได้รถคันนี้ไปนะคะ สภาพเดิมๆสวยๆนะคะรถเพิ่งเข้ามาเลยนะคะ มีการปรับสภาพแค่เล็กน้อยนะคะ แล้วก็สำหรับคันนี้นะคะได้เป็นในส่วนของตัวล้อแม็กนั่นเองนะคะสำหรับยางนะคะ ลูกค้าก็ได้เป็นยางปีใหม่นะคะ เป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวตาโลโก้นะคะ รอบคันจะบอกว่าไม่มีหลุดหายเลย คันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นตัวระบบไฟฟ้ารอบคันเป็นที่เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวมือจับนะคะ เป็นมือจับโครเมียมนั่นเอง คันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นในส่วนของตัวกระจกพับปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับในส่วนของตัว Agent Start นะคะ แล้วก็กุญแจ Smart Keyless นะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนั่นเองนะคะ แล้วก็ได้เป็นในส่วนของตัวเครื่องเล่น ซี ดี นะคะ เอฟ เอ็ม นะคะ เป็นตัวเครื่องเล่นวิทยุนั่นเอง มาพร้อมกับตัว Air Auto นะคะ เกียร์ธรรมดาสำหรับคันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ มาพร้อมกับในส่วนของตัวตรงกลางนะคะ ลายไม้แบบนี้เลย ภายในนะคะ ลูกค้าก็จะได้เป็นในส่วนของตัวเบาะนะคะ หนังสีเบจนั่นเองนะคะ เป็นตัวเบาะปรับไฟฟ้านะคะ คู่หน้าสำหรับด้านหลังนะคะ พื้นที่ของ Camry จะบอกว่ากว้างขวางมากเลย แล้วก็ในส่วนของตัวแอร์นะคะ จะมีแอร์ตู้หลังเพิ่มเติมมาให้ด้วย แล้วก็ตรงกลางนะคะ จะมีในส่วนของตัวพับนะคะ เพื่อเป็นในส่วนของตัวที่วางแก้วนะคะ พับลงมาได้ภายในนะคะ จะบอกว่าสวยมากๆนะคะสำหรับคันนี้ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟนะคะ ด้านบนก็จะมีเพิ่มเติมด้านหลังมาให้ด้วยนะคะ ถึงสองคู่เลยนะคะ ด้านหน้ากับด้านหลังสำหรับคันนี้นะคะ จะมีในส่วนของตัวม่านบังแดดนะคะ ตรงประตูนะคะ ผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ทั้งสองข้างเลย แล้วก็ในส่วนของด้านหลังนะคะ รายละเอียดไม่มีรอยแตกนะคะ ของกระจก แล้วก็ของตัวกรอบไฟนะคะ มาพร้อมกับในส่วนของตัวคิ้วนะคะ ด้านหลังเป็นคิ้วโครเมียม แล้วก็ตาโลโก้อยู่ครบนะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยถึง สี่ จุดเลย คันนี้นะคะ เป็นตัวเครื่องเบนซินนะคะ จะบอกว่าลูกค้านะคะที่สนใจนะคะ ขับรถในตัวเมืองเครื่อง สองจุดศูนย์ นะคะ ก็เป็นเครื่องขนาดใหญ่นั่นเอง แต่ว่าสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าได้ไปถือว่าคุ้มเลย เป็นรถระดับผู้บริหารนะคะ คันนี้ผ่อนแค่ หมื่นสองพัน เท่านั้นเอง สำหรับลูกค้านะคะที่อยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ สนใจคันนี้ก็สามารถแคปหน้าจอติดต่อส้มโอได้เลยนะคะ ทะเบียน สี่กไก่ทสันฐาน สามศูนย์สามเก้า เบอร์นะคะ ด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็ก่อนจบคลิปนะคะ ลูกค้าก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามสั่นกระดิ่งเอาไว้นะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปอัปเดตกันด้วยนะคะ วันนี้ส้มโอก็ขอขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ